ค่ะอาจารย์คะอันนี้คืองานอะไรคะขอ
งานเลี้ยงดอนปู่ตาครับ
ค่ะ
ดอนปู่ตาที่เป็นเจ้าเป็น ท่านเป็นคนรักษาบ้านเมืองให้ลูกหลานอยู่เย็นสบายนะครับ
ค่ะ
จะทำกันเมื่อวันพุธของเดือน6 เดือนไทยเราเดี๋ยวนี้เป็นเดือน6แล้วจำวันพุธของเดือน
ค่ะ ค่ะ วันพุธ
6ครับคนที่จะไปเดินทางไปไหนหรือไปลูกหลานไปสอบทำงานก็ มาที่ บนบานศาลกล่าวไว้เมื่อได้แล้วก็ต้องมาแก้บน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อาจจะมีเหล้าไหไก่โตนะครับมาถวายท่าน
ค่ะ ค่ะทำขึ้นประจำทุกปีนะคะทุกปี
ทุกปีครับผมทำทุกปี
ค่ะอ๋อ เป็นประเพณี
ประเพณีเลยครับ
ดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาจนชั่วลูก
ครับครับ แล้วก็โดยมีพ่อใหญ่กระจำ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเราอาจจะใช้ภาษาคำว่าผู้นำทางจิตวิญญาณ
ค่ะ
เป็นคนที่สามารถสื่อสารกับผีสางนางไม้ได้
อ๋อค่ะ
ต้องให้ท่านมาว่ากล่าวให้นะครับ
ค่ะค่ะ วันนี้ก็
ไปสอบทำงานได้ก็มาแก้บน
ค่ะค่ะ
ไปทำมาค้าขายร่ำรวยก็มาแก้บน
ค่ะ
ครับผม
โอเค วันนี้ก็มีทำอะไรนะมี
มีไก่ครับผมไก่ครับผม
ไก่มีไก่นะคะไก่แล้วก็อาหาร
อาหารที่เราเตรียมมาจากบ้านครับมีไก่มีเหล้า
ส้มตำทำไหม เราจะถวายก่อนใช่ไหมคะถวายเสร็จแล้วก็
ครับถวายก่อน ท่าน
ชาวบ้านก็กินกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมพอรับเสร็จก็กินตามหลังท่านถ้าท่านกินอิ่มน้ำสำราญซะก่อน
ใช่ไหมคะ ค่ะ พิธีกรรมจะใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
เวลาก็คงจะเกือบจะ5 โมงถึงเที่ยงเสร็จนะครับประมาณนี้
5 โมงอ๋อประมาณนั้นนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะผู้ชมค่ะก็มีคนแก่คนเฒ่านะคะมาทำพิธีกรรมนะคะก็จะมีด้านนี้นะคะมาชมค่ะ ก็จะมีหญ้าคานะคะ มีหญ้าคามีเหล้าเนาะสำหรับถวายนะคะนี่ค่ะ ค่ะ ทำหญ้าคามัดมัดอย่างนี้ นะคะ
เห็นไหมเนี่ย
หญ้าคามีหญ้าคาอ๋อ
ยาคา
กี่อันคะเนี่ยกี่
คนมันแล้วแต่ละครอบครัวเรา
อ๋อ
ว่ามีคนกี่คน
อ๋อเหรอคะ
ครับมีไก่กี่ตัวมีวัวกี่ตัว
อ๋อ ก็นับมาตามนี้อ๋อใช้ยาคาเป็นสื่อ
ก็นับไปมันครบ ครับ ครับผมเป็นสื่อครับผม
เป็นสื่ออ๋อถ้ามี10
ครับ
คนก็10 ดอก10 ต้น
ครับผม ครับ ครับ
ในยาคามี คุณค่าทาง
ครับ
<laughs> วัฒนธรรมต้องปลูกเยอะๆนะนี่ยาคานะคะโอ้ ค่ะมีเหล้านะคะมาถวายนะคะคุณผู้ชมค่ะทำพิธีแต่ละอ๋ออ๋อแต่
มีน้ำแดงมีน้ำส้มหลายๆอย่างนะครับ
อ๋อแต่ละครอบครัวก็จะมาถวายแล้วก็
แต่ละครอบครัวครับ ก็
อธิษฐาน
ครับอธิษฐานเอาครับ
ขอพรขออ๋อ
อาจจะเป็นปัจจัยก็ได้เป็นปัจจัยหรือมีไก่มีเหล้ามา
ค่ะ ค่ะ
พวงมาลัยพวกนี้แหละครับที่ทำกันหัวหมูเห็นหัวหมูเห็น
ค่ะ อืม อ๋อหมูมาไหว้มาแล้วอ๋อมีขนมข้าวต้มก็ว่าไปใช่ไหมคะ
เออ ครับ
นี่ช้างม้าสำหรับคนมาถวายเนาะ
ครับมาถวายครับ
ค่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอเชิญชมพิธีกรรมนี่แหละค่ะ โบราณที่ดีงามสืบทอดกันมานะคะ ของหมู่บ้านหนองหินของเรานะคะศาลปู่ตานะคะ
อ้าวหนู
ค่ะขอบคุณค่ะเอาเป็นอันนึงนึงไปให้ลูกชาย อุ้ยขอบคุณนะคะ
เอาไปหลานพ่อหลานหลาน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทางนี้มาแล้วไปคุณเลย
เอาคุณผู้ชมคะ ก็หลังจากที่ไปถวายแล้วนะคะก็เอามาแจกนี่แหละชาวบ้านนะคะ คุณพ่อผู้ใหญ่สวัสดีค่ะโอ้ยินดีด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยเนาะโชคดีโชคดีค่ะ
อยู่นำกันคือเก่าล่ะ
ค่ะอยู่ร่วมกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
คือเก่าล่ะแม่ก็เข้าไปเบิ่ง
ดีใจมากดีใจมาก
มื้อก่อนสิมาก่อนหน้าสิมาเข้าไปเบิ่งก็จังเว้าจังไห้
ค่ะ แมนแมนแมนช่างว่าอู้ยายไปเกี่ยวหญ้านะเกี่ยวไปไหว้พระไปเงินไร เทวดาเอ้ยได้ จะจังวะ ค่ะโอเคโอเค อุ้ยขอบคุณนะคะจะไปฝากลูกชายขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชมบรรยากาศนะคะ ของ พิธีกรรมนะคะไหว้ศาลปู่ตาหรือศาลตาปู่นะคะ ค่ะก็นี่แหละค่ะชาวบ้านที่ ทานนะคะเป็นไก่นะคะก็จะมีนะคะ พ่อครัวแม่ครัวนะคะ ก็เชือดไก่แล้วก็นะถอนขนเนาะแล้วก็ทำซุปนะคะ ค่ะก็คึกคักค่ะ บรรยากาศก็
จ้า
อบอุ่นนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันดีนะคะ
บ่จ้า <laughs> บ่แม่นเราทันได้ตื่น <laughs> เพิ่นสิมาเฮ็ดหลังคานะต้องเฝ้าเฮียน
ค่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
เพิ่นหลังคาอยู่บ้านไอ้ซ่อมหลังคาซั่นเด้สร้างสิมา จ้ามื้อวานก็เฮ็ดมื้อนี้ก็เฮ็ดซั่นเด้ก็เลยบ่ได้มา
คุณผู้ชมคะ